ดูวอลเลย์บอลสด ญี่ปุ่นพบสโลวีเนียถ่ายทอดสด VNL สองพันยี่สิบสาม ดูสดโปแลนด์บราซิล ดูวอลเลย์บอลสด ญี่ปุ่นพบสโลวีเนียถ่ายทอดสด VNL สองพันยี่สิบสาม ดูสดโปแลนด์บราซิล วอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอลเมนส์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ได้คู่เข้าไปในรอบรองชนะเลิศแล้วสองทีมนั่นก็คือทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งเอาชนะ ฝรั่งเศสแบบลุ้นสุดๆไป สามถึงสอง เซต และอิตาลีที่เอาชนะอาร์เจนตินาไปแล้วเซอร์ไพรส์ขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ผลวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสาม เมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบหก สหรัฐอเมริกา สามถึงสอง ฝรั่งเศส ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบห้าถึงเก้า อิตาลี สามถึงศูนย์ อาร์เจนตินา ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ทั้งนี้ยังเหลืออีกสี่ทีมที่ยังมีลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งวันนี้ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นคิวของสี่ทีมอย่างญี่ปุ่น สโลวีเนีย โปแลนด์และบราซิลที่ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นอีกสองทีมสุดท้ายเข้าไปเล่นรอบรองต่อไป โดยโปรแกรมวอลเลย์บอลวันนี้ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะทำการแข่งขันณสนามกีฬาแอร์กอร์เมืองกดันส์ ประเทศโปแลนด์ เวลาห่างจากไทย ห้า ชั่วโมง มีดังต่อไปนี้ ญี่ปุ่นพบสโลวีเนียเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โปแลนด์พบบราซิลเวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยดูวอลเลย์บอลสด สำหรับการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี และบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดให้ได้ชม แต่จะเป็นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปแต่ในเว็บไซต์หลักของวอลเลย์บอลทีวี จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมทุกแมตช์หรือสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ญี่ปุ่นพบสโลวีเนีย ญี่ปุ่นพบสโลวีเนีย โปแลนด์พบบราซิล โปแลนด์พบบราซิล